Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมShopperKungก็กลับมาต่อกับ Killer Is Dead อีกครั้งนะโอ้โหแหม ด่านที่แล้วก็นะอาร์ตอีกแล้วแต่ว่าเห็นบอกว่าจะไปฆ่าเจ้าเดวิดแล้วไม่ใช่เหรอแปลว่าใกล้จบแล้วใช่ป่ะ พี่ก็ไม่รู้นะว่าใกล้จบหรือยัง แต่ก็มีน้องๆหลายคนบอกไงพี่ครับไปจีบสาวเถอะก็นะเดี๋ยวจีบเดี๋ยวจบเกมก่อนค่อยมาจีบก็ได้ไม่เห็นต้องรีบเลยซื้อมีกะไปก่อนนะ ตังเราเริ่มเยอะแล้วเราเอาเลือดบ้างแล้วเอาเลือดแล้วกัน มันก็หมายว่าไหนๆมันก็มาถึงขั้นนี้แล้ว <laughs> ก็ไม่รู้จะซื้อท่าแล้วกันเพราะไอ้ท่าที่เราใช้มันก็ครบครันอยู่แล้วเราไม่ได้ไปใช้ท่าอื่นแล้วไงจริงป่ะมันเราก็ซื้อไอ้พวกเลือดแล้วกันอะไรอย่างงี้แล้วกันนะ โอเค มีลัง130ซื้อท่าอะไรดี มีชาร์จต่อย ทำให้ศัตรูกาดแตกเลยใช่ป่ะหมัดเดียวให้กาดแตกได้เลยป่ะ จะได้ซื้อเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านะเอาซื้อนี่แล้วกันหมัดเดียวกาดแตกดีมาก ซับไอพอนช่างมันยังไม่ <laughs> ค่อยสนใจคือใจไหมคือถ้าเกิดว่าเราเล่น normal อาจจะได้ต้องแบบเอาซับไอพอนมาใช้เพราะมันง่ายอะไรทำให้มันง่ายขึ้นแต่นี่คือเล่น hard นี่คือมันไม่ช่วยอะไรเลยนะคือแบบโดนลุมนี่คือลุมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค episode 12โอเคไปเลยดีกว่า เย้ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วยังเนี่ย คือเหมือนพี่ไปเช็คใน trophy มันจะจบแล้วมั้งใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะไปจัดการเดวิดกันดีกว่าไอ้เกเท่า episode 12นะฮะ The Chosen by the Moon ผู้ถูกเลือกโดยพระจันทร์นั่นน่ะแต่เล่นเกมนี้ไม่ต้องคิดชื่อ part อ่ะ
デイビッド、
ผมจะไปฆ่าเจ้าเดวิดมันนะต่อจาก
処刑します。
part ที่แล้วใช่ไหม จะขอสัญญาที่แบบครอบ contract คือพวกสัญญาจ้างอันนี้นะท่านผู้ชมแบบจะไปฆ่าเดวิดมัน หัวหน้าบอกมึงกล้าเลยเหรอ มึงไม่กลัวพลังเกมมันเหรอ อ่ะเอ้า เกิดอะไรขึ้นทำไมมืดๆเอ้ายังฝันอยู่เหรอเฮ้ย <laughs> ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยยังฝันอยู่อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ชิต ฮะมืด มาอีกแล้วชุดเดิมด้วยโอ้ โอ้ย เป็นไงชุดกูเฮ้ยไอเดวิดมึงเกมไม่เปลี่ยนแปลง
デイビッド。
やあ、モンド。
หวัดดีมอนโด
もう少し普通に登場できないのか。玄関はあっちだ。
มาทำไม ประตูอยู่ทางนู้นออกไปเลยไป
昔、
รู้เลยไหม
お前とよくチェスをやったよ。
ฉันจะชอบเล่นหมากรุกนะ เพราะในหมากรุกอะสองฝ่ายที่ฝ่ายไหนที่เกิดที่นำหน้าอีกฝ่ายได้เป็นผู้ชนะอะไรเงี้ย
チェスは先手が圧倒的に有利。後手は引き分けにできれば喜ぶゲーム。
อ่าฮะประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละความหมายมัน
お前のゲームに付き合うほど暇じゃない。
ฉันมีเวลาไม่ได้เกมกับแกไอ้เกเท่ามึงไปไกลๆตีนกูเลยไปกูกลัวตีนมึง
所長のヘルニアは治ったのか？
บอสแกบอกหรือเปล่าว่าอะไรนะอ่ะ
機械化して治ったらしい。
ป่าไม่ทันขอโทษ
そうか。
เข้าใจแล้วเป็นข่าวดีเลย
それはよかった。仕事事は順調か？
เขาทำงานดูแลนายดีไหม นั่งก่อนก็ได้
おかげさまで大忙しだ。
ฉันยุ่งอยู่ขอบคุณมากที่ถาม
俺と世界征服するって選択肢があることも忘れるなよ。
อย่าลืมล่ะว่าฉันมีทางเลือก อ่ะฮะ เรามาครองโลกด้วยกันไหมใช่ไหม
所長と相談してしっかり検討した上で答えを出す。
ฉันไม่มีความคิดอย่างนั้น
まだわからないのか。
แกยังไม่เข้าใจสินะเนี่ย
お前は所長に利用されていたんだ。
แกเรียกหัวหน้าของแกเนี่ยอ่ะ พี่พยายามแปลอยู่ที่พี่ฟังครั้งแรกไงขอเวลานั่งฟังก่อน
何を言っている。
ブラックホールに太陽をぶつけても
พูดเรื่องอะไรเนี่ย อ่ะฮะ
吸い込まれるだけ
ซับไตเติลมันก็เร็วซะเหลือเกินนะเนี่ยมันไม่ทันนะเนี่ยพี่แปลไม่ทันจริงๆเนี่ย
だ。だからより強力なブラックホールを用意した。
นั่นแหละที่ฉันถึงเตรียมตัวสำหรับการที่จะทำ สิ่งนี้ขึ้นมาจะทำอะไร เฮ้เฮ้เฮ้นี่
チェックメイトだ。
checkmate ลูกคาดแปลว่าลูกคาดไง checkmate ว่าลูกคาดมึงวางลูกฝรั่งอะนะ
さてどこだい？
แล้วตอนนี้
ムーンリバーは。
มูนริเวอร์อยู่ไหนรู้ไหม
ムーンリバーをどうす
แกทำอะไรกับเธอฆ่า
殺す。
る？
เธอไง
なぜ殺す必要がある？
มันสำคัญนักเหรอ
お前に月の支配者になってもらうためだ。
อ่าฮะ และแกก็จะเป็นผู้ครองดวงจันทร์ยังไงเล่า สรุปคือมันต้องเกี่ยวกับดวงจันทร์ใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยไอเกมนี้เนี่ย
断る。
ฉันขอปฏิเสธ
月では不満か？
พระจันทร์ยังไม่พอใจสำหรับแกอีกเหรอ
太陽が欲しければミカを殺すんだな。
งั้นแกต้องการอะไรอีกอะ
地球は俺のものだ。
กับมิกะงั้นเหรอ แกจะอยู่บนโลกนี้ต่อไป
じゃあ、お前を殺して地球をいただく。
มันจะฆ่าแกแล้วขโมยมันมาและเอามันมาเอง
実の兄を殺すのか。
แกจะฆ่าฉันงั้นเหรอ พี่ชายของแกเนี่ยนะ
本当に気が短いやつだな。
โอ้แกเป็นคนที่กล้ามาก
誰かと一緒だ。
มันเป็นงานของฉันฉันเข้าใจอยู่ อ้าวจะมีเรื่องใช่ไหม
仕方ない。やるか。
แกทำให้ฉันไม่มีทางเลือก มา กูจะจัดการไอ้เกเอาเกเท่าแม่งหายตัวเร็วซะเหลือเกิน
場所を変えないか。
อ่าฮะขอไปที่อื่นก่อนได้ไหม
ここには嫌な思い出がたくさんある。
อยากจะออกไปจากความทรงจำในลายนี้ใช่ไหมพี่แปลถูกปะ
いいだろ
ได้ทำไมล่ะ
う。
มันจะไม่ได้ล่ะ
アクションゲームのバトルは広い場所がセオリーだ。
action game มันก็ต้องเปิด map <laughs> พูดถึง
それにお前、ラスボスだろ。
action game ต้องเปิด world map ด้วยนะ เป็น last boss มึงพูดถึงเกมนี้กูอยากเล่น <laughs> คือสรุปเข้าใจว่าไอ้เดวิดมันมีแผนการสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการครอง Moon River ใช่ไหมMoon River แล้วก็พระจันทร์แล้วก็ครองมาครองโลกใช่ไหมเท่าที่พี่เข้าใจนะคือพี่ก็เล่นครั้งแรกไงเลยไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเหมือนกันนะน้องก็ไปแปลเองแล้วกันถ้าเกิดพี่พลาดอะไรตรงไหนพี่ขออภัยจริงเพราะว่าเล่นครั้งแรกก็งี้แหละนะช่วยไม่ได้จริงๆนะพี่ไม่เป๊ะขนาดพี่ไม่ได้เล่นรอบ2รอบ3มานะใช่ไหม คือเข้าใจว่าน้องแบบเอ้ยช็อปเปอร์คุงนี่แบบแม่งแก้ตัวนี่หว่าก็เข้าใจพี่ขอโทษจริงพี่ก็ต้องแก้ตัวจริงๆเพราะพี่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าสามารถแบบอ่านขั้นเดียวแล้วสามารถแปลได้เลยบางทีก็ต้องฟังหลายๆรอบถึงจะเข้าใจอะไรอย่างนี้นะอ่ะ มาสรุปคือต้องไปตามฆ่ามันที่ดวงจันทร์อีกแล้วเหรอไอเดวิดกูมาแล้วมึงมาช้านะเว้ย
遅いな。
มา หมุนมุมกล้องดูข้างหลังก่อนว่ามันมีของไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคเข้าไปแล้ว มันก็ด่านเดิมนี่หว่าด่านไอ้ด่านที่เราเล่นตอนนั้นน่ะใช่ไหมจำได้เคาน์เตอร์ เดี๋ยวโอ้หลบไปทันเดี๋ยวเพิ่งเล่นเดี๋ยวไม่ได้ไม่ชินนานเฮ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
始まったな。
อะไรอะเดี๋ยว ระวังด้วยมันคือ Dark Matter พลังความมืดเดี๋ยวมืดก็มืดอู้ ติดเดี๋ยวมุมกล้องไม่ช่วยอะไรเลย ปุ๊บอู้เดี๋ยวโอ้โหมันระเบิดตัวด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอฟเฟกต์อลังการโอ้โหโอ้โห กัน เเคาน์เตอร์ทุ่มทุบเข้าไป เคาน์เตอร์ทุบเข้าไปหนึ่งดอกฟาดฟาดใครมันยิงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันปาดเห็นมันปาดดาวใจอู้อู้อู้ อู้ ไม่ทันไปชาร์จต่อยมันไม่ทันอ่ะศัตรูมันเข้ามาตีก่อนอ่ะ อ้าวชาร์จ เดี๋ยวโอ้โหมันไม่ทันอ่ะเดี๋ยวมันไม่ทันเลยเนี่ย หลบ สับ เรียบร้อยมา อู้โดนเยอะโดนเยอะ เพิ่มเลือดนิดดีมากเลือดสาด อะไรมันตุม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 อยู่เนี่ยพี่งงไปหมดแล้วเนี่ยไม่ก็โอเคไอ้คนนี้สู้ง่าย อู้เดี๋ยวสู้ง่ายแต่กูโดนตีเดี๋ยวอย่าพึ่งนั่นแหละ โอ้โอ้โอ้เคาน์เตอร์ฟาดหนึ่งหมัด หลบ เฮ้ยระเบิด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 โอ้โห โดนไหมเนี่ยโดนใช่ไหมเมื่อกี้ช่างมันเถอะฟาดต่อโอ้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  มันเยอะจังเลยเนี่ย หลบหลบ มันเก่งจังเลยอะ หลบ หลบ ไปติดบ่อยจังวะกูไม่รู้กูติดบ่อยเหลือเกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบ โอ้ลูกน้องบังลูกน้องบังเดี๋ยวลูกน้องบังลูกน้องบังหลบหลบฟันหลบฟันหลบฟันหลบไปก่อน มา มามามาฮือฮือฮือ เฮ้ย อยู่ดีตายเลยอะไรวะ เฮ้ยมันโหดมากเลยเนี่ยมันแบบมันไม่ยั้งเอาเลยเนี่ย คือจะพูดไงเดี๋ยวคือมันยากจริงนะน้องไม่ได้โม้พี่ไม่ได้โกหกมันเก่งจริงตัวมันเก่งขึ้นจริงๆ คือ ไอ้มืดนี้ก็มาแก หลบ มันเคาน์เตอร์ไม่ได้เพราะมันตีอย่างเงี้ยมันเคาน์เตอร์ไม่ได้อะโอ๊ะเฮ้ยมาจากไหนวะไม่เห็นเดี๋ยว โอ้ยมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องช่วยแบบหันศัตรูให้กูหน่อยได้ไหมเนี่ยมันหันมาไกลซะเหลือเกินฮึบหลบ เขาบล็อกโอ้ หลบ หลบ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันหายากเลยก็จีโอ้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 โดนหนึ่งบอก ไปไกลๆ อย่ากันฟาดเข้าไปหนึ่งที การเคาน์เตอร์ทุบหนึ่งหมัดฟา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 ด เก็บเลือดยาวขึ้นไม่ใช่เลือดยาวขึ้นขอเลือดคืนแต่จะโดนหลบ เฉียดไปนิดนึงโอเคขอเลือดด้วยดีมาก เฮ้ยมันเก่งขึ้นจริงนะไม่ได้โม้น้องมันเก่งมากเลยมันตีเราตีเราจริงไม่ได้โม้ไอ้เกเท่านี่ยิงได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ รูปภาพมันกูก็รำคาญ โอ้ยระเบิดอย่างเงี้ยระเบิดจังนะมึงเนี่ย พลังความมืดเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วเกินอ่ะ ไปเลือดดีมากเอามา บัตร level up คืออีกอย่างหนึ่งคือที่พี่บอกตัวพี่ไม่ชอบของเกมนี้อย่างหนึ่งคือไอ้ตรงมุมกล้องแหละเพราะมุมกล้องมันหมุนตามใจอ่ะทำให้เราไม่รู้ว่าจะตีตรงไหนคือถ้าเกิดเป็นเกมอย่าง DMC อะไรพวกนี้เราสามารถจับได้ว่าเราเล็งตรงนี้นะซูมตรงนี้มีกี่ตัวมันมุมมันจะกว้างกว่าอันนี้มุมมันจะซูมมาใกล้ใกล้ตัวเราเกินไปจริงๆนะน้องไม่ได้โม้ โอ้โหที่เดิมใช่ไหมเนี่ยที่เราต้องไปสู้มัน คือเข้าใจไหมคือเหมือนกับถ้าแบทแมนเนี่ยเปรียบอย่างแบทแมนเวลาพอเข้าไปโหมดต่อสู้โหมดต่อยกันเนี่ยตัวมุมกล้องจะซูมออกใช่ไหมเพื่อให้เราเห็นภาพกว้างๆว่าศัตรูจะเข้ามาทางไหนบ้างให้เราสามารถหลบได้ตีได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่คือต่อยสู้ไงมันก็ซูมซูมซูมเราไม่เห็นตัวอะไรอ่ะมันซูมแต่ตัวที่เราตีอยู่ข้างหน้าเข้าใจไหมทำให้เราตีไม่สามารถจะมองตัวอื่นได้ทั้งที่มันไม่สามารถจะจับจังหวะตัวอื่นๆได้อะไรเงี้ยมาครับ เคาน์เตอร์ฟาดหนึ่งหมัด เยอะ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 อุ้ยเห็นไหมเนี่ยมันโดนมันตีมันเข้ามาโคตรระยะมันโคตรดีอ่ะศัตรูมันเอฟเฟกต์ดูดิเอฟเฟกต์ฉากแม่งโคตรอลังการอ่ะ เออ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 หลบฮือหลบ ฮึบเคาน์เตอร์ทุบหนึ่งหมัดฟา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 ดหลบรัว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 เลือดยาว ทุบ ตูมครับหนึ่งทีหลบอู้เอ้าโถโดนไอ้พลังนี่ อู้อู้หลบ ต่อยต่อยต่อยเขาเตอร์ต่อยพื้นมาฟาดฟาดหลบ ฮือฮือฮือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาแล้วหลบ ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิงทับขาไปก่อนทับขาไปก่อนโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหลบเคาน์เตอร์ทุบพื้นทุบหลบ ตัดหัวขาดเรียบร้อยมึงเรียบร้อยอันนี้ก็ตายแล้วดีมากโอ้โห
なんだか懐かしい。
และนี่คือปกติว่าสู้ยากแล้วนะแล้วมันมีไอ้ลูกไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดมืดๆเนี่ยใส่เราตลอดเวลาอีกเราต้องมาคอยดูจังหวะหลบไอ้ระเบิดนี่อีกอ่ะมันยากนะน้องไม่เข้าใจพี่มาเนี่ย <laughs> กวนต้องแบบโอ้ ShopperKung แม่งเล่นกากว่ะอะไรเงี้ยนะพี่บอกตรงว่ามันยากจริงไม่ได้โม้ ไม่ต้องห่วงอ่ะน้องถ้าน้องซื้อของ PC เล่นเดี๋ยวน้องก็รู้มัน ยังไงของน้องเดี๋ยวน้องก็รู้ลองเล่นเอง hard อะรอบแรกอะโอ้ย ไม่ใช่แบบเฮ้ยพี่ผมเล่น hard ง่ายนะน้องอัพเต็มแล้วเล่นรอบที่4อะไรเงี้ยรอบที่6รอบที่7มันก็ต่างจากพี่นะ ไม่ได้ใกล้ตัวเนี่ยอู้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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โหเดี๋ยวหูแตกเลยทีเดียวเพิ่มเลือดก่อนอย่าพึ่ง อู้ what the fuck มียิงได้ด้วยเดี๋ยวกูเพิ่มเลือดอู้หลบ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 เพิ่มเลือดต่อ มันไม่ทำอะไรดีมากเฮ้ย หลบมากลับมาแล้ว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  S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  เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวโอ้โห อู้อู้เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว ไอ้ระเบิดนี้มันก็ขวางทางกูจังนะเนี่ย หลบ มาฟาดแล้ว ตัดโชว์เรียบร้อย ไอ้ระเบิดเนี่ยไอ้ระเบิดที่มันจะระเบิดใส่เราเนี่ยไอ้เนี่ยแหละมันทำให้พี่ลำบากในการที่จะเดินเข้าไปหามันนะเข้าใจไหม เมื่อกี้พี่จะคอมโบได้อยู่แล้วไงแต่คือต่อยมันล้มเสร็จใช่ไหมพี่จะตามไปซ้ำมันใช่ไหมไอ้ระเบิดนี้ดันระเบิดอยู่ข้างหน้าเราเราก็ตามไปซ้ำไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้โหลำบากมากเลยเนี่ย โอ้ชีวิตเราทำไมด่ามันยากจังวะ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยดำๆเก็บให้หมดขอบคุณครับ ยังไม่เจอเจเขาเลยอะเจสกาเลตอะยังไม่เจอเลยอะอยากเจอ
遠くからあなたを見ていたわ。
อ่ะมาอีกคนละเบ็ตตี้อันนี้คงให้เราจีบเหมือนเดิมใช่ไหมอย่างที่ว่า
早く来なさい。
คือเข้าใจว่าเราควรจะไปจีบก่อนแต่ช่วยไม่ได้ตอนนี้พี่ขอเล่นในเรื่องก่อนเพราะพี่อารมณ์พี่ตอนนี้พี่อยากจะ ต่อสู้อันนี้คงต้องใช้อาวุธพิเศษใช่ไหมเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกรอบแล้วกัน คือจะไม่คือส่วนตัวพี่ตอนนี้พี่อยากตอนนี้คือพี่อยากจะเล่น action ก่อนอ่ะยังไม่อยากจะจีบสาวตอนนี้ใช่ไหม ทางไหนทีนี้ทางนี้ก่อนแล้วกัน มีสองทางไปทางนี้ก่อนแล้วกันต้องมีสักทางแหละไป อ้าวโอ้โหเป็นโนเนี่ยช่างมัน ต้องมีเจสักเลตสักอันตรงนี้แหละมีไหมไม่มีเว้ย แล้วอันนี้ให้มาเอาของเฉยๆไม่มันสั่นไม่มันจอยสั่นนะ จอยสั่นๆนะ นี่จอยสั่นนะคือจอยพี่สั่นมันเหมือนกับมันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มีป่ะหรือพี่เบงก็คิดเองมั้ง <laughs> โอเคไปทางไปตรงรูปภาพเมื่อกี้แหละอ่ะนี่แหละไปมาเอาของเฉยช่างมัน โอ้โหมาเพิ่ม หลบ ต่อยพื้นฟาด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  ต่อยพื้นฟาดฟาดฟาดคู่ฟาดคู่มุมกล้องโอ้โหมุมกล้องยิ่งที่ยิ่งดูยิ่งงงโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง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 ต่อยต่อยต่อยอู้อู้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่ากัน อย่ากัน อย่ากันอุ้ยมันฟุ้งมาโดนมันตีพอดีเป๊ะเลยอ่ะ มันจะกันทำไมนักหนาหลุดโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนหลายทีแล้วอย่าพึ่ง หลบตีศอกต่อยพื้นโอ้ยมุมกล้องช่วยหาทางศัตรูให้กูหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ตัดหัวเรียบร้อย ไหนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูมุมกันโอเคมุมนี้แหละ เอาโจ้ไม่ทันอย่ากันอย่ากันอย่ากันโลออกไปเอาโลไป อู้อู้อย่า อู้เคาน์เตอร์ต่อยพื้นจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อย ตาย โอ้โหศัตรูมันลุมจังนะเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน <laughs> ดีเรามี skill เพิ่มเลือดไงเราก็เพิ่มตอนนี้เราใช้บัตรไปสัก 2-3 อันก็พอให้มันพอแบบโดนตีทีเดียวไม่ตายก็พอแล้วอะไรเงี้ย เอาเกิดอะไรขึ้นมีแบบ มาอยู่ดีอันนี้พัง What the fuck มีพลังงานอะไรบางอย่างก็เป็นได้โหหายเยอะเลยทีนี้ ขอหน่อย โอ้มาอีกแล้ว โอ้โหมีแต่โล่ทั้งนั้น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  เดี๋ยวเคาน์เตอร์ต่อยพื้นกระเด็นกระเด็นแล้วฟาดโอ้โหหลบ หลบโอ้ยหลบไม่ทันโอ้โหเร็วมากต่อยเร็วมากตีมเร็วมาก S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  อย่ากันอย่ากันอย่ากันบอกว่าอย่ากันอย่ากันเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวพุ่งแทงพุ่งแทงเดี๋ยวโอ้โหเยอะเยอะมาก โอ้ลงไม่ทันเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วมันจะมันมาตัด หนึ่งศพ ใช้บัตรไปก่อนหนึ่งอันช่างมันช่วงนี้ฉันไม่แคร์ หลบมาฟาดอู้โดดโดดเดี๋ยว ยังจะโดนให้กูอีกนะ ฟาดฟาดมึงกันอีกแล้วกันทำหลบ เฮ้ยตัดโชว์ มันตันพอดีไงมันมึนพอดีก็กดเลย เฮ้ยเหนื่อย <laughs> โอ้ยศัตรูมันเยอะจนเหนื่อยเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวต้องไปเจอไอ้เกเดวิดอีกเนี่ยพี่มองตรงพี่เหนื่อยเนี่ยไอ้เดวิดมันมาอีกแล้ว เลือดก่อนดีกว่า <laughs> ไม่ไหวเจอเดวิดไอ้เกเดวิดทีไรพี่เหนื่อยทุกทีเลย ไอ้รอบที่แล้วที่สู้ไปนี่ก็แทบแย่บอกไว้ก่อน ฮึบ โอ้โห หูอื้อเลยงานนี้หูอื้อ ตัวติดได้ไงไม่รู้แต่กดไปแล้ว โอ้โหมาจากไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาเยอะมาเยอะเดี๋ยวโอ้โหไอ้นี่ไอ้ระเบิดนี่ก็มาแกเดี๋ยว มันหลายอย่างจังเลยเว้ยไอ้นี่ก่อนเก็บไอ้นี่ก่อนไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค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 ไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอ้นี่ต้องเก็บทีหลัง เคาน์เตอร์ต่อยพื้นต่อยพื้นฟาดนี่ฟาดฟาดอุ้ยระเบิดระเบิดเดี๋ยวระเบิดมาแล้วความมืด สาดฮึบ ฮึบปุ๊บหลบหลบมาฟาดต่อ ฮึดยึดหลบโอ้โดนโดนโดนเดี๋ยวไอ้นี่มาโอ้ อย่าซ้ำคุณนักสิเฮ้ยหลบ หลบ อยู่ใน โอ้โหอลังการโอ้โหอลังการยักษ์ล้มยักษ์ล้มยักษ์ล้มแล้วยักษ์ล้มแล้วล้มยางอาการยักษ์กันอู้เดี๋ยว มันจะมาลุมไหมโอ้ โอ้ไอ้นี่ก็ลุมไอ้นั่นก็ลุมเดี๋ยวถอยมาก่อนยืนร้อยมันฟาดก่อน เดี๋ยวตามมา เพิ่มเลือด แล้วหลบ เกือบดีนะจังหวะดีชาร์จเลือดโอเคมาเลือดกลับมาแล้วมาลุยกันต่อ หลบ เคาน์เตอร์หนึ่งหมัดฟาดยักษ์ต่อ อยากกันก็อยากกันนักสิเฟย ฟาดอยู่ไหนไอ้นี่ โอ้โดนตบปิ้นเดี๋ยวสาดปึ๊บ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 โยกโยกเดี๋ยวปึ๊บ อยากกันไอ้ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมาแล้วเดี๋ยว ลุมกูจ้างของมึงเนี่ย ยักษ์ตับยักษ์ตายแล้วยักษ์ตายแล้วดีมากดีมากดีมากโอเคยักษ์ตายยักษ์ตายแล้วโอเคตัวตัวแล้วมึงตัวตัวแล้วมึงตัวตัวแล้วมึงมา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  อ้าว ฮู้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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหอลังการเหลือเกินท่ามึงเดี๋ยวชาร์จเลือดแป๊บนึง เหนื่อย ฮึบหลบฟาดต่ออื้ออื้อเอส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  เคาน์เตอร์ทุบพื้นเข้าไปฟาดเซตเซตเซตคือตัดโชว์กาอากาศเรียบร้อยหัวขาดเก็บครับโอ้โหโอ้โหเงินเพียบ เฮ้ยเหนื่อย จริงไม่เรียกว่าเงินนะมันเรียกว่าค่าประสบการณ์มากกว่าเพราะมันมาเอาไว้อัปเกรดตัวละครใช่ไหม เพราะเงินมันอีกอันหนึ่งใช่ไหมพี่ชอบเรียกผิดแต่ช่วยไม่ได้เนาะขออภัย คือบางเห็นเราเห็นว่ามันใช้ซื้อของมันก็เรียกว่าเงินหมดแหละจริงป่ะ โอเคอันนี้เก็บบลัดโอ้ยเหนื่อยทางไหนต่อวะ โอ้นี่ก็ฉาก โอเค ทางนี้มั้ง ทางนี้ทางที่เรามาไม่ใช่เหรอใช่ป่ะหรือทางที่เราไม่ใช่มั้ง โอเคทางนี้แหละ
会いに来てくれないのですか？冷たい方ですね。
คุณเตยก็มาเตือนเราอีกว่าให้เราไปจีบใช่ไหมเนี่ยเข้าใจก็รู้อยู่ว่าอยากจีบแต่เดี๋ยวเราอยากเล่น action น่ะเข้าใจไหมคือบางทีเราอยากมาตีศัตรูมันๆซะก่อนที่จะไปเล่นเนื้อที่จะไปเล่นพวกนั้นเข้าใจไหม คือเข้าใจไหมคือพ่อรู้สึกเหมือนพี่คงจะติดเหมือนกับสไตล์ไอ้เกม Metal Gear Peace Walker ที่เราเล่นโอ้โหเล่นเนื้อเรื่องหลักก่อนแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องแล้วค่อยเล่นไอ้ตัวเสริมทีหลังเข้าใจไหมมันไม่ชินที่จะมาเล่นแบบไอ้นั้นก่อนฮึบอู้ มันสลบสไลด์มายิงเราหลบ ฮึบปุ๊บหลบหลบอุ้ยยังจะโดนกูอีกนะมึงเนี่ย อู้โหมันยิงเอายิง ยิงเอายิงเอานะมึงเนี่ย โอเคได้อะไรบ้างโอเคเพิ่มเลือดก่อน เฮ้ยยิงเอายิงเอาศัตรูโอ้โหชิบหายเลย โอเคพอละ มาจะมีอะไรมาอีกไม่มีละดีมาก คือพี่เป็นคนชอบเล่นเนื้อเรื่องหลักก่อนเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าไม่เจอเนื้อเรื่องเสริมพี่จะเล่นเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวโอ้โหมา ไอ้นี่ก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับฉันตอนนี้ มันจะระเบิดตัวใส่พี่ไหมเนี่ยโอ้โหมันโหดจังอะ มันดูท่ามันโหดจังอะ เคาน์เตอร์ทุบพื้นไปหนึ่งทีอู้เดี๋ยวอันนี้ไม่ทันนี่เยอะไป เดี๋ยวมันจะระเบิดตัวแน่ๆถอยถอยถอยนั่นแหละดีมากระเบิดตัวจริงด้วยกูจำได้ท่ามันเฮ้ยระเบิดตัวอีกแล้วถอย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 ตูม ตูมแน่น่าเนี่ยตูมจริงด้วย เคาน์เตอร์ทุบพื้น จ้อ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  ใครยิงอะไรอู้ใครยิงอะไร ใครมันยิงอะไรวะเนี่ยไอตัวนั้นใช่ไหมยิงไปก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งทุกคนอย่าพึ่งใจเย็นทุกคน เก็บทีละคนก่อนอย่าพึ่งอันนี้ใกล้ตาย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  เดี๋ยวหลบอันนี้เลเซอร์หลบ เฮ้ยระเบิดตัวระเบิดตัวถอยถอยถอยระเบิดตัว <laughs> ตูมนั่นไงโอ้ยระเบิดตัวเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวสาดไปก่อนสาดเข้าหน้าไอ้นี่ยิงนี่ก่อน ทุกคนครับจะยิงครับขอค่ายนี่ก่อน <laughs> มันค่อยๆเดินมานะหลบ เรียบร้อยตัดซะเอาอยู่ไหนอีก ไอตัวบินเมื่อกี้ไปไหนอ๋ออยู่นั่นไงเจอแล้วสาดตายซะนั่นแหละดีมาก โหตัวเจอตัวทั้งตัวบินตัวบนพื้นเจอเต็มไปหมดเลยอะเต็มไปหมดอะจะไปสู้ยังไงวะโอ้ชิบหายไปวอดมาก โอเค <coughs> อยู่ไหนละเอากลับมาที่เดิมนี่ว่ะ ไม่ว่าแถวนี้แหละทั้งนั้นให้แล้วอุ้ยตกใจ <laughs> ตกใจหมด ฮึบ ระเบิดตัวดีกว่าถอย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  เอาไปก่อน ตายเรียบร้อยได้บัตรคืนดีมาก เต็มครับโอเค
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ